สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ คลิปนี้นะครับเป็นบั๊กต่างๆในเกม Line Ranger นะครับก็เป็นเรื่องของ Ranger บั๊กตี splash ป้อมบึ้มนะครับเหมือนย้อนอดีตเลยนะไปตอนช่วงยุคซีซั่นแรกๆนะครับที่เราจะใช้ Ranger สาย splash นะครับในการตีป้อมให้บึ้มอย่างรวดเร็วนะในโหมด PVP นะครับเดี๋ยววันนี้มาทดสอบให้ดูกันนะครับเพราะว่ามีคอมเมนต์นะนะครับทั้งในช่อง YouTube นะครับแล้วก็หลังบ้านนะแล้วก็ replay อะไรส่งมาเต็มไปหมดเลยครับวันนี้เดี๋ยวมาทำบทสรุปแล้วก็ทดสอบให้ดูกันว่าเป็นอย่างที่บอกหรือเปล่านะครับบั๊ก splash ตีป้อมบึ้มนะครับ4 ทุ่มคืนนี้ห้ามพลาดนะครับเพิ่ม rate Ranger กับเกียร์นะครับแล้วก็ในส่วนของแพ็กเกจนะแพ็กเกจเลือกเกียร์นะอันนี้น่าจะเป็น 10 โมงเช้าของวันพรุ่งนี้นะแต่ว่าเอา login ก่อน Ranger เกียร์ไม่ชอบข้ามไปก่อนนะแต่ต้องเข้าเกมมารับตาราง login ของเดือนใหม่พฤษภาคมกัน4 ทุ่มคืนนี้นะครับซึ่งใครอยากเติมนะก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะถ้าทำอะไรที่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ยต้องหา iPhone iPad มาเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับแล้วก็มีรับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับใครอยากได้ร้านเติมเกมราคาถูกรวดเร็วนะต้องร้าน ACK เลยครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ใครพร้อมรีบไปจัดได้เลยนะครับ ก็ตามที่บอกนะครับว่ามีทั้งแจ้งเข้ามาครับเกมเล่นเองก็มีครับเกมตั้งรับก็มีครับดู replay คือใน replay เนี่ยบางคลิปเราเห็นว่าเฮ้ยอยู่ดีป้อมแตกแบบงงๆอยู่เหมือนกันบางทีมก็ไม่มีตัวลำนำครับบางทีก็มีตัวลำนำครับซึ่งก็งงว่าเฮ้ยทำไมป้อมแตกตอนแรกผมก็คาดการว่ามันจะเป็นตัวลำนำแต่ว่าโดยปกติลำนำเนี่ย มันก็มีนะบางตัวคือหันมาตีป้อมปุ๊บแตกอย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันแต่ว่าเท่าที่ดูทุก การแจ้งเข้ามามันเป็นสายไหวพริบทั้งหมดเลยเราก็เลยแบบว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงก็เลยคาดกันว่าบทสรุปการตีป้อม PVP ที่แตกอย่างรวดเร็วเนี่ยน่าจะเป็นตัวไหวพริบนะครับซึ่งไหวพริบตี splash ในยุคแรกเนี่ยเราจะเรียกว่า Ranger สาย splash แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสายไหวพริบซึ่งก็เปลี่ยนมานานมากแล้วนะครับซึ่งสายไหวพริบก็แน่นอนนะมันจะตีโดนหลายตัวนะครับเราก็จะเรียกว่าตี splash นั่นเองเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูนะอันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัวเมกุมินนะครับเนี่ยเขาจะเขียนว่าระยะ splash ก็คือหมายความว่าการตีธรรมดาไม่ใช่ damage skill นะการตีธรรมดาเนี่ยมันจะโดนถึง150 จุดซึ่งจริงๆมันก็ไม่ได้กว้างมากนักฉะนั้นเนี่ยระยะที่มันจะตี Ranger กับป้อมเนี่ยมันก็ต้องค่อนข้างประชิดสักนิดหนึ่งนะซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยถ้าคือผมเพิ่งทดสอบไปในตัวรูเดียสนะครับ ตีป้อมธรรมดาไม่มีอะไรเลยนะครับตีป้อมโล่งๆเนี่ยมันไม่ได้หนักมากแต่พอมี Ranger ออกมาขวางป้อมปุ๊บเนี่ยเฮ้ยทำไมมันตีแรงวะ นะครับ อันนี้ผมคิดว่าเป็นบั๊กนะเพราะว่าคิดว่าตัวเกมไม่น่าจะปรับแบบนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดปรับแบบนี้เนี่ยมันจะมีปัญหาเพราะว่าด้วย Ranger นะครับสายไหวพริบยุคปัจจุบันเนี่ยตีค่อนข้างจะรุนแรงอันนี้น่าจะมีผลด้วยนะว่าตัว Ranger ตีหนักนะใส่เกียร์ตีไหวพริบอย่างรุนแรงนะครับก็น่าจะมีผลนะเดี๋ยวมาทดสอบให้ดูกันดีกว่านะว่ามันเป็นยังไงบ้าง สุดท้ายเดี๋ยวต้องไปรอดูนะว่าแบบเฮ้ยเกมเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กนะเพราะว่าบางเรื่องเนี่ยทำหลังบ้านอะไรก็ไม่รู้ครับแล้วก็หน้าบ้านก็จะเจอปัญหาอะไรต่างๆมากมายนะเรียกได้ว่าเป็นบั๊กในเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดู ทีมที่ผมจะตีนะครับ ก็จะเป็น ID7 นะก็แน่นอนครับต้องจัด Ranger ที่มันยืนไกลสักนิดหนึ่งก็จะต้องเป็นหนอนแสงนั่นเองผมจัดหนอนแสงนะปรับเกียร์ให้ด้วยครับเป็นปืนแผนก sniper จะได้ยืนไกลๆครับเดิมเนี่ยมันยืนไกลถึง750โหเพิ่มอีก256เรียกได้ว่าน่าจะประชิดป้อมเลยนะครับซึ่ง Ranger ตัวแรกที่ผมจะนำมาทดสอบ เอาเป็นตัวนี้ ทามามะไปครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่ามันเป็นอย่างที่บอกจริงหรือเปล่านะครับ นี่ครับRanger ยืนประชิดหน้าป้อมเลยนะครับระยะแบบนี้น่าจะโดนป้อมได้อยู่นะส่วนทามามะจะยืนได้ไหม ทามามะยืนไม่ได้ครับ ยืนไม่ได้ครับต้องปรับ Ranger หาตัวมายืนขวางสักนิดนึงนะ นะเพราะว่าหนอนแสงนะครับยังถือว่าเป็นตัวที่เอาจริงๆนะก็ยังใช้งานได้อยู่นั่นแหละ ผมเอาเป็น Goblin Slayer ดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดมันตายปุ๊บมันก็จะได้ยืนขวางอย่างงี่เง่าอยู่นะ7 วินาทีครับซึ่งใช้ประโยชน์ได้ดีมากสำหรับคนที่จะเล่นทางบินนะครับ ทดสอบ Ranger ตัวแรกครับเป็นทามามะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทดสอบ Ranger ตัวที่มัน ตีหนักขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โหแต่พี่เดินอย่างช้าเลยครับ แต่ว่าแน่นอนนะหนอนแสงนะด้วยตำแหน่งยืนมันค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับ เราจะดูกันนะครับว่าตีธรรมดานะครับ โอ้โหแต่เดินช้าแบบช้าจริงๆเลยนะ ช้าแบบช้ามากครับเดี๋ยวดูกันครับว่าป้อมจะแตกไหม ด้วยการตีสเปลช ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอ้าวนี่เห็นแล้วนะครับเอ้ยหรือว่ามันหลุดป้อมอันนี้อาจจะเป็นการหลุดป้อมก็ได้นะ ผมว่าผมต้องเปลี่ยน Ranger ละทั้งตัว Goblin Slayer ด้วยนะครับเพราะว่า Goblin Slayer เนี่ยเมื่อ Ranger เขาตายนะความสามารถที่สุดท้ายเนี่ยมันจะตีธรรมดาอย่างรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นผมเอาตัวที่ไม่มีอะไรแล้วกันนะเอาเป็นตัวของ มูนดุริยางแล้วกันครับ ส่วนไหวพริบเปลี่ยนตัวนิดนึงเพราะว่าทามามะคือเดี๋ยวก่อนนะทามามะนี่คือความเร็ว40นะครับต่ำแบบต่ำเตี้ยเรียดดินจริงๆ เอามาเป็นรูเดียสแล้วกันนะรูเดียสเก่านะอันนี้เอารูเดียสเก่าก่อนแล้วกันนะ โอเคครับในส่วนของรูเดียสเก่านะระยะ splash ก็เท่ากันนะมันจะมีแค่บางตัวเท่านั้นครับที่แบบ180ไม่แน่ใจว่ามีปรับไปบ้างหรือยังครับมันจะมี Ranger บางตัวนะที่เป็นสาย splash ที่แบบว่ามันตี180นะอันนี้ก็เรียกได้ว่าลึกเป็นพิเศษ ไหวพริบน้ำครับจัดไปรูเดียส เพราะว่าเท่าที่ดูนะ มันดูค่อนข้างจะยากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราเห็นแล้วว่าตัวต้นเรื่องนะครับตัวต้นเรื่องเนี่ยเป็นสายไหวพริบนะซึ่งตี splash ครับแต่จังหวะที่ทำให้ป้อมบึ้งอย่างรุนแรงเนี่ยเราไม่แน่ใจในสาเหตุจริงๆว่าแบบเฮ้ยมันเกิดขึ้นจากอะไร แต่ว่าทุกคลิปที่ส่งเข้ามานะทุกข้อมูลที่ส่งเข้ามาเนี่ยคือเป็นไหวพริบล้วนๆเลยนะครับ ก็เลยมาทดสอบให้ดูนะเพราะว่าบางคนบอกว่าเกมนั่นเองก็เป็นเหมือนกันครับโอ้โหดูนะให้ดูครับว่าหนอนแสงนะยังค่อนข้างจะใช้ได้ดีsplash ไปหนึ่งที ต้องตีธรรมดาเท่านั้นนะครับนี่เหวี่ยงไปดูนะเฮ้ย เหวี่ยงไปหนึ่งที นี่ของจริงเลยครับ เฮ้ยชัดเจนมาก ชัดเจนเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยมัน splash โดนป้อมได้จริงๆเดี๋ยวทดสอบให้ดูอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวบ้างเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะเพราะว่ามันอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าบางทีเนี่ย Ranger นะครับมันเดี๋ยวผมวาง2ตัวเลยดีกว่า เดี๋ยวผมเอาตัวซารี่ป้อมบึ้มมาอีก1ตัวแล้วกันนะ เพราะว่าคือถ้าจังหวะ Ranger หลุดป้อมอันนี้ต้องบอกก่อนนะถ้าจังหวะ Ranger มันหลุดป้อมเนี่ยเราจะเรียกว่าตีป้อมเปล่าได้ แต่ซึ่งเมื่อกี้ก็เรียกได้ว่าเฮ้ยมันก็ดูมีความรุนแรงอยู่เหมือนกันนะ เอาไหวพริบมา อีกจัดมาอีก ฮิมาวริไม่ได้นะ ตัวนี้แล้วกัน มูน้ำชานะครับ โอ้แต่ว่าก็เดินช้าอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเดินช้าอีกแล้วครับเอาตัวแบบเดินไวๆสักนิดนึงจะหาตัวที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ damage โหดมากๆนะ เบนิมารุแล้วกันนะครับเบนิมารุก็เดินช้าอีกไหมเนี่ยไม่ช้าเพราะว่ามีเกียร์ โอเคไปลองดูกันครับ อันนี้คือจะไม่นับ damage skill นะเพราะว่า damage skill เนี่ยมันจะไม่ตีป้อมนะครับนะอันนี้บางคนอาจจะไม่รู้นะ damage skill จะไม่มีผลต่อป้อมนะจะมีผลเฉพาะต่อ Ranger นะครับมีผลต่อป้อมคือต้องเป็น Ranger นะครับที่ตีธรรมดาเท่านั้น นะครับว่องไวก็จะตีรุนแรงมากที่สุดนะครับอันนี้ดูนะตัวแซลลี่ป๊อปบึ้มเหมือนกันครับยืนไกลนะครับแล้วผมก็ใส่เกียร์นะครับ ปืน Planet Sniper ด้วย เดี๋ยวต้องดูนิดนึงนะคือ Ranger ต้องไม่หลุดป้อมนะครับ แล้วดูครับปล่อยมาหลายตัว เป็นยังไงเพื่อน ผมพยายามดูอยู่นะ ก็ไม่น่าจะใช่ตัวมูลนะคิดว่าไม่น่าจะใช่ตัวมูลนะ เดี๋ยวเปลี่ยนอีกเปลี่ยนเรื่อยๆ เอาเป็นตัวไม่มี damage ดูบ้างครับ เอามายะแล้วกันอ่ะขุด Ranger ตัวเก่ามาเลยนะครับ มายะนะครับโอเคนะครับ ไปครับมายะกันดูครับ นะพยายามจับตาดูกันด้วยนะว่าแบบเอ้ยมันเป็นตัวมูลด้วยหรือเปล่านะครับที่แบบตีธรรมดาแล้วแบบเหมือน Ranger มันตำแหน่งยืนมันทะลุป้อมอ่ะมันก็จะตีธรรมดาโดนป้อมได้อยู่เหมือนกันนะ มาดูกันอีกทีครับ เดี๋ยวผมปล่อยมายะตัวเดียวน่าจะได้นะอันนี้อย่างนี้น่าจะได้เห็นชัดหน่อยนะครับ เอามุมในขวางอันนิดนึง แบบนี้ไม่โดนแฮะ หรือว่าตัวที่มันตีคือกลายเป็นตัว มูลดูยางหรือเปล่า แปลกมากครับเรียกได้ว่าเป็นบั๊กที่แบบหลายคนแจ้งเข้ามานะซึ่งเรื่องแรกๆเลยเนี่ยผมเห็นว่ามีการใช้ลำนำเราเห็นเลยนะครับว่าลำนำแล้วแบบเฮ้ยมันหันมาตีป้อมอย่างรุนแรงนะครับ ดูนะอันนี้คือสเปซแล้วเห็นชัดแล้วนะครับสเปซอ๋อมันอาจจะแบบว่ามีบางจังหวะหรือเปล่าเฮ้ยอันนี้คือเห็นชัดแล้ว เห็นชัดแล้วนะครับว่าแบบเฮ้ยเป็นตัวสเปซจริงๆนะครับ แต่จังหวะการที่มันจะตีป้อมแรงเนี่ยเราไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดจริงๆว่า มันต้องมีเงื่อนไขอะไรนะครับโอ้โหไอ้สองตัวนี้รวมกลุ่มกันนะโอ้โหรวมกลุ่มกันแบบนี้ จบเลยครับใครอยากเห็นนะ การใช้งานหนอนแสงนะ นะเดี๋ยวลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ ไม่แน่หนอนแสงก็จะกลับมาในตัวแสงเก่านะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้คิดว่ามันจะใช้งานดีขนาดนั้นนะคือเบื้องต้นก็ หนอนแสงเนี่ยเราจะเน้นเอามาใบ้นะครับซึ่งมันไม่ได้ใบ้ข้ามหลังแล้วนะครับ มายะดูแล้ว ไม่ค่อยเท่าไหร่ผมว่าเป็นในนี่แล้วกันบราวมาขยับมานิดนึงแล้วกันโอเค แต่ทดสอบเยอะๆนะทดสอบหลายๆตัวครับเพื่อที่จะให้เห็นความแน่ชัดนะว่าแบบเฮ้ยมันเกิดจากอะไรกันแน่เพราะว่ามันจะไม่ได้เห็นแบบชัดเจนว่าแบบเฮ้ยสเปซแบบตีทีเดียวป้อมแตกอาจจะมีนะสำหรับ Ranger ที่มันแบบว่าเป็นไหวพริบยุคใหม่ๆนะครับแล้วก็มีค่าพลังเวทโจมตีที่ค่อนข้างจะสูงนะก็จะเน้นไปที่ตัวใหม่ๆนะอันนี้คือผมทดสอบตัวเก่าๆนะเพื่อที่จะให้ดูนะครับว่า เฮ้ยมันตีสเปซป้อมเป็นยังไงบ้าง นี่ชัดเลยครับนี่ชัดเลยครับ ชัดเลยครับว่า เนี่ยมันสเปซป้อมนะโอ้โหอันนี้คือชัดมากเลย โอเค ความแรงนะครับความแรงเนี่ย แน่นอนแหละมันก็ต้องขึ้นอยู่กับตัว Ranger เดี๋ยวเราลอง Ranger ตัวใหม่ๆดูบ้างมา ลอง Ranger เอาแบบตัวเจ๋งๆดู ลองเป็นเมกูมิน <laughs> ลองเป็นเมกูมินหน่อยแล้วกันนะ ถ้าเมกูมินผมจะเอาตัวสกอตไปขวางแล้วกันนะครับ ซึ่งมีหลายคนถามว่า เห็นมีคำถามนี้เพิ่งมานะเพิ่งมาสดๆร้อนๆนะครับก็เลยเฮ้ยมันเกี่ยวหรือเปล่านะอัปเกรดธาตุ มีคนถามว่าอย่างเงี้ยอัปเกรดธาตุมันมีผลต่อการตีป้อมไหมตีธรรมดาไหมคือเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้นะเรียกได้ว่าต้องมาทดสอบพร้อมๆกันนะครับ ซึ่งถามว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันก็จะเกิดขึ้นได้นะในเกมอย่างที่บอกครับมันไม่มีทฤษฎีอะไรที่บอกตายตัวนะครับว่าเฮ้ยมันต้องเป็นแบบนั้นอย่างอัปเกรดธาตุผมบอกไปแล้วนะครับว่าทฤษฎีเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องตีเป็นธาตุที่ได้เปรียบก็คือชนะธาตุนะครับหรือว่าเสมอธาตุนั่นเองนะครับ นี่เมกูมินครับโดนยิงครับอ๋อมันโดนตาลีบอมบึ้มยิง โดนตาลีบอมบึ้มยิงนะอย่างที่บอกครับเรื่องของ Ranger ชนะธาตุแพ้ธาตุเนี่ยจริงๆมันควรจะต้องเป็นแบบนี้ อ่ะ <laughs> ไม่ไหวครับอ่ะเดี๋ยวผมกด อมตะแล้วกันนะทีเดียวแตก จบ ปึ้งเลย อ่ะโอเค อันนี้คือโคตรจะชัดแล้วนะ ว่าเมื่อเราใช้ Ranger แบบตัวใหม่ๆจริงๆเดี๋ยวผมเอาตัวแข็งๆมานิดนึงเดี๋ยวขอเลือกเอาพลังตัวไหนไปขวางตัวหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้มี damage อะไรมากนักนะครับ จะต้องเลือกธาตุด้วยนะ ชี้ก่อ ชี้เดินเท่าไหร่วะเนี่ย68อ่ะง่อยไป กีแรนเอากงเกียร์อะไรไม่ใส่เลยครับ คือต้องการแค่เอา Ranger มายืนขวางนะเคโรโลแล้วกันมา อันนี้คือแค่เอามาขวางนะ เมกูมินนะ เพราะว่าในคลิปเนี่ยส่วนใหญ่ที่แจ้งเข้ามาเนี่ยคือจะเป็นแบบ พวกเฟรุน มีเฟรุนนะครับมีรูเดียสนะครับที่ส่งเข้ามานะแล้วก็มีตัวของ เอมิเลียก็มีนะครับแล้วก็เมกูมิน อันนี้เดี๋ยวผมจะสร้างกลุ่มนิดนึงนะคือให้ศัตรูสร้างกลุ่มก่อน ให้ศัตรูเขาสร้างกลุ่มนิดนึงเพราะเหมือนประมาณว่าศัตรูจะต้องยืนกองกันเยอะๆสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูกันชัดๆเลยนะ damage skill จะไม่ได้มีผลต่อป้อมแตกนะครับแต่ตีธรรมดาเดี๋ยวตีธรรมดาดูกัน ตีธรรมดาไป อ่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอาไหม เอาแล้วทีเดียวบึ้มครับ อ่ะบทสรุป น่าจะชัดเจนนะอ่ะเดี๋ยวลองนำไป PVP กันสัก3ตาดูดีกว่านะ คือจังหวะมันแบบ ถ้าตีป้อมโล่งๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นผลมากนักหรือบางทีถ้าตีป้อมโล่งเนี่ยบางทีก็มีจังหวะตีวูบอยู่เหมือนกันอยู่ดีวูบหายไปเลยนะอาจจะเป็นเพราะว่ามีศัตรูออกมาขวางป้อมนิดนึงหรือเปล่าเท่าที่ดูนะตอนนี้นะดูจากคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนว่ามันต้องมี Ranger เนี่ยขวางป้อมสักนิดนึงความรุนแรงมันถึงจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนตัวลำนำเนี่ยมันมีผลตรงที่ว่าเมื่อเราลำนำตัว สายไฟพริบของฝั่งศัตรูเนี่ยมันหันไปตีป้อมเต็งทีเดียวแตกเลยเพราะว่าบางทีมันหันไปแล้วก็มีตัวยืนขวางบ้างหรืออาจจะเป็นตัวที่มันตีหนักจริงๆนะอันนี้คือเรียกได้ว่า ตามนี้เลยนะครับซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กนะครับอันนี้โอเคมีโอ้โหอัปเกรดธาตุได้ไหม ไปเดี๋ยวเราจะ ลำนำใส่ทีมนี้เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะ ผมจับมูนเยลลี่นะครับเพราะว่าเอามาลำนำนะครับ แต่เงื่อนไขมันก็มีนะเงื่อนไขมันก็มีครับเพราะว่าสเปซเนี่ยมันต้องเป็นระยะที่ใกล้สักนิดหนึ่ง คือไม่ใช่ว่าแบบ หรือบางคนอาจจะแบบพัดอัดป้อมอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูนะเดี๋ยวรอดูครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เขาพัดมาก่อน พัดแล้วก็อัดป้อมนะ ก็ไม่แน่ครับอาจจะทีเดียวป้อมบึ้มได้เลยครับเพราะว่ามันเป็นระยะที่ประชิดป้อมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมต้องให้เขาพัดมาก่อนนะเราจะได้พัดไปนะครับ คือตอนนี้ใครเห็นอะไรแจ้งเข้ามาเลยครับอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กของตัวเกมนะเดี๋ยวดูครับนี่ระยะแบบนี้ครับ น่าจะมีการเห็นนะครับว่า ตีสเปซ ทีเดียวป้อมแตก Ranger ยังมีอยู่ครับจังหวะแบบนี้ต้องบึ้มแล้ว ก็บึ้มอยู่แต่เมื่อกี้ Ranger มันไม่มีตัวยืนหน้าป้อมนะ ดูยากจริงๆ แต่เมื่อกี้นะใช้เมกูมินครับแล้วอัปเกรดธาตุด้วยนะผมว่าน่าจะมีผลจริงๆคิดว่าน่าจะมีผลแล้วล่ะ โอเคมีไหวพริบหลายตัวอยู่ แบบนี้นะ อัปเกรดธาตุป้อมบึ้มนะครับหรือเมกูมินผมมันแรงอยู่แล้วก็ไม่รู้นะเพราะว่ามันเป็นตัว9ดาว max นะครับ ซึ่งเกียร์ก็เน้นแบบปล่อยตัวแบบตึงๆเลยทีเดียว บั๊กมาใหม่แล้วครับแบบนี้ใช้ประโยชน์ไปเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตัวเกมนะคือเราก็ไม่ได้โกงครับระบบมันทำมาแบบนี้นะ แล้วมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเริ่มเกมจบสมมติแบบเริ่มเกมจบเลยอันนี้น่าเป็นห่วงนะเพราะว่ามันจะมีการตรวจสอบจาก AI นะก็เรียกได้ว่าเล่นไปตามจังหวะแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะ หยุดแล้วนะเพราะว่า Ranger ขวางอยู่หน้าป้อมนี่มีจังหวะแบบทีเดียวบึ้ม ก็จบเกมไวจริงๆอ่ะ จบเกมไวจริงๆนะ ถ้าสมมติเป็นพัดแล้วอัดป้อมล่ะ มันจะบึ้มทันไหม เดี๋ยวต้องสร้างกลุ่มตัวนิดนึงเดี๋ยวผมจะต้องหาทีมที่ เขาอาจจะต้องพัดเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราพัดหลังครับ เดี๋ยวดูกันนะว่า จะทดสอบให้เห็นได้หรือเปล่านะครับ ส่วนลำนำก็เป็นทางเสริมนะสุดท้ายจะนำมาใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นมูลเยลลี่นะครับหรือว่าตัวมูลหุ่นไล่กานะพวกนี้เขามี skill ลำนำเย้ายวนครับซึ่งถ้าลำนำตัวไหวพริบของศัตรูพอดีอ่ะเราหันไป splash ป้อมตัวเองพอดีนะครับก็ใช้คำว่าเป็นไปได้เลยครับเพราะว่าจากที่ดูที่เพื่อนๆส่งเข้ามาเนี่ยมันเป็นแบบเดียวกันหมดทุกคลิปเลยนะเพราะว่าบางคลิปก็มีลำนำบางคลิปก็ไม่มีลำนำแต่ถ้าไม่มีลำนำเนี่ยคือเท่าที่ดูมันต้องเป็นระยะที่ประชิดป้อมมากๆอ่ะรู้ปล่อยผมปล่อยการหยุดการปล่อยตัวแล้วนะ เพื่อที่จะให้ดูนะครับอ่ะปล่อยอีกนิดนึงแล้วกัน อ๋อเอาโอเคตัวอนุบิสมันยืนขวางอยู่ อนุบิสโอเคดีละขวางไว้เผื่อจะติดลำนำไหวพริบไปสักตัวนึงอ่ะนี่หน้าป้อมจบเลย โอเคอันนี้ชัดเจนเปลี่ยนแล้วนะ เพราะว่าตอนแรกที่ตีไม่เข้าเพราะว่าตัวของอนุบิสเดี๋ยวดู replay ซ้ำกันอีกหนึ่งทีนะว่าตัวอนุบิสเนี่ยตอนแรกมันยืนขวางระยะอยู่นะครับมันก็เลย splash ไม่ถึงป้อมเพราะอย่างที่เห็นนะว่าระยะ splash ป้อมเนี่ยมัน150จุดเท่านั้นนะครับ ในยุคสมัยแรกเราใช้กันแบบนี้แหละแต่สมัยแรกอ่ะมันจะแบบ ตีกันประมาณวิ2วิ3วินะอันนี้คือยังไม่ใช่ยุคพีโก้นะยุคพีโก้จะเป็นอีกยุคเรื่องหนึ่งแล้วนะครับมันจะเป็นยุคกลางแล้วแต่ยุค splash เนี่ยจะเป็นยุคแรกเลยนะครับที่ เดี๋ยวให้ดูนะ พีโก้เนี่ยนี่ตอนนี้คืออนุบิสมันขวางอยู่นะครับระยะ splash ก็คือเรียกได้ว่าไม่ถึง แต่พอมาเป็นตรงนี้แล้วนะครับนี่ Ranger นะครับยืนติดหน้าป้อมทีเดียวแตกเลย ไม่ได้ Ranger หลุดป้อมด้วยนะไม่ใช่ไม่มี Ranger อยู่หน้าป้อมแล้วแบบสายว่องไวไปยิงป้อมแตกนะนี่คือมี Ranger นะ อ่ะฉะนั้น อ่ะมาคอมเมนต์บอกแล้วกันนะส่วนตัวผมคิดว่า มันน่าจะเป็น bug ระบบนะคือถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นแบบนั้นจริงอ่ะมันก็จะจบเกมค่อนข้างจะไวคือเข้าทางเกมอยู่แล้วผมบอกอยู่แล้วนะครับว่า PVP เนี่ยไม่ว่าจะคะแนนฟงคะแนนเฟ้อนะครับทำให้การชนะเกิดการชนะกันง่ายขึ้นแต่จริงเกมเขาพยายามปรับบอทนะเขาก็จะไม่ให้บอทมันกากเพราะตรงนี้เนี่ยผู้เล่นจะขอไปอยู่ตลอดเวลานะครับคือเราก็เห็นว่าบอทโหดนะบอทค่อนข้างจะโหดอยู่แต่ว่าคือการทำให้เกมมันจบไวเนี่ยมันก็ เป็นสิ่งที่ตัวเกมเขาก็ทำอยู่ด้วยนะคืออาจจะทำให้ Ranger มันโหดมากจริงนะเพื่อที่จะชนะกันง่ายๆนะเพราะว่ามันมี bug ใน replay อยู่นะครับว่าถ้าเราตีนานมากจริงๆผมไม่แน่ใจว่ามันต้องนานขนาดไหนนะสมมุติยื้อกันนานมากจริงๆเนี่ยเวลาเราไปดูใน replay เนี่ยมันจะขึ้นว่า คือขึ้นว่าดูไม่ได้มันเหมือนโปรแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีบั๊กใน replay ว่าแบบเฮ้ยตีกันนานเกินไปประมวลผลไม่ได้ตีนานเกินไปอะไรประมาณนี้มันก็จะขึ้นคล้ายๆกับเหมือนเจอโปรอันนี้มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่ replay เนี่ยถือว่าในเกมนี้ค่อนข้างมีปัญหาอ่ะต้องใช้คำนี้เพราะว่าจริงๆมันจะต้องอัดข้อมูลทั้งหมดนะแต่นี้คือเรียกได้ว่ามันไม่รู้อัดภาษาอะไรนะเราจะเห็นบ่อยมากครับว่าใน replay เนี่ยบางทีมันไม่ตรงกับความเป็นจริงแบบ 100% ไอ้เรื่องแร่วิ่งโดนแร่หนืดอะไรประมาณนี้นะการปล่อยตัวหยุด5วิธีแก้ไปแล้วก็จริงนะแต่อื่นๆก็ยังเห็นอยู่ว่ามันแบบไม่สามารถที่จะเอามาวัดผลได้ 100% นะครับจาก replay นะครับฉะนั้นวันนี้ประมาณนี้นะคือ รอดูก่อนแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าเกมรู้หรือไม่รู้นะยังไงก็แจ้งไปก็ได้หรือถ้าเกิดใครที่คิดว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้เราได้ประโยชน์ก็ไม่ต้องแจ้งแบบนี้ผมก็เหมือนกันสมมุติว่า Ranger ตัวไหนที่อยู่ดีเกมทำออกมาแล้วแบบเอ้ยมันเก่งผิดปกติใช้ดีผิดปกติมันเป็นระบบเกมอย่างเงี้ยผมก็ใช้เพราะว่ามันไม่ได้โกงเกมนะยกเว้นว่าแบบทำบั๊กแล้วแบบว่ามันชนะง่ายจนโอเวอร์เกินไปหรือแบบอยู่ดีจบเกมไววิ2วิอันเนี้ยอย่าไปใช้มีความเสี่ยงแต่ถ้าเกิดเป็นแบบทั่วๆไปแบบนี้นะมันก็สามารถที่จะใช้ได้นะเพราะว่าทุกคนน่าจะเจอกันหมดนะอ่ะเรียกได้ว่า ลองนำไปใช้ประโยชน์แล้วกันนะครับว่าเป็น Ranger สาย splash นะครับสายไหวพริบสายไหวพริบ splash ป้อมนะครับก็เมื่อกี้เห็นเลยนะครับว่าพอใช้เมกูบินปุ๊บเนี่ยโอ้ดอกเดียวจริงๆดอกเดียวบึ้มนะฉะนั้น Ranger ไหวพริบจงระวังครับ damage หนักๆยิ่งถ้าเกิดสมมติว่ามีอัปเกรดธาตุด้วยโอ้โหก็จะยิ่งโหดพอสมควรเลยนะครับวันนี้ก็มาทดสอบกันให้ดูประมาณนี้คอมเมนต์บอกกันได้ใครเจออะไรแบบไหนนะส่งเข้ามาได้นะครับทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมวันนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าทำอะไรเกี่ยวกับ Ruby ครับต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby กันนะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน 100% ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกแล้วก็รวดเร็วด้วยนะครับอาจจะเติมเกมราคาถูกรวดเร็วนะต้องร้าน ACK เลยนะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว 100% ติดตามร้านค้าไว้ครับมีโปรโมชั่นดีๆจะได้ไม่พลาดการเติมครับ4 ทุ่มคืนนี้ห้ามพลาดนะอย่างน้อยๆก็ล็อกอินเข้าเกมมานะครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ